สวัสดีครับ หลายๆ คนคงเคยปั่นจักรยานกันมาแล้ว บางคนปั่นเร็ว บางคนปั่นช้า แต่ทุกคนปั่นแล้วเมื่อยขา ฮ่าฮ่าฮ่าแล้วคำถามป่วนๆวันนี้จะเกี่ยวกับส่วนไหนของจักรยานกันนะ อาจจะมีวิธีที่ปั่นแล้วเมื่อยน้อยลงก็ได้ ใครจะรู้
จักรยานล้อเล็ก
กับจักรยานล้อใหญ่แบบไหนวิ่งเร็วกว่ากัน
เย้
เออ น้องๆ คะพี่ว่ามันลุ้นเกินไปหรือเปล่าเนี่ย
ก็มันสนุกนี่ครับขนาดดูเรายังตื่นเต้นเองเลย
ใช่ค่ะ เห็นแล้วแบบหวาดเสียวมากเลยค่ะ อยากลองเล่นดูบ้างแล้ว ไปกันไหมไทเกอร์
เฮ้ยเดี๋ยวก่อนทั้งคู่ วันนี้นะเราไม่ได้มาปั่นจักรยานผาดโผน คำถามสุดป่วนของเราคืออะไร ลืมไปแล้วเหรอฮะ
จักรยานล้อเล็ก
กับจักรยานล้อใหญ่
แบบไหนวิ่งเร็วกว่ากัน
แบบไหนวิ่งเร็วกว่ากัน
อืม
เรื่องนี้นะพี่ทรายคิดว่าต้องเป็นจักรยานล้อเล็กแน่นอนเลยเพราะว่าพี่คิดว่าจักรยานล้อเล็กเนี่ย รอบในการหมุนของมันนะมีสั้นกว่าล้อใหญ่ระยะในการหมุนอ่ะ มันก็อาจจะทำให้ล้อเล็กเนี่ยเร็วกว่าก็ได้
อืมผมก็คิดว่าล้อเล็กเหมือนกันครับพี่ทรายเพราะว่าผมคิดว่าความสมดุลของล้อมันน่าจะดีกว่าล้อใหญ่แล้วก็ความเร็วมันน่าจะเร็วกว่าด้วยครับ
ของธนาธนาคิดว่าก็น่าจะเป็นล้อเล็กค่ะ เพราะว่าล้อเล็กอ่ะมันน้ำหนักเบากว่าล้อใหญ่ สามารถแบบทำให้ไหลลื่นไปได้ดีอย่างเงี้ย
แต่พี่บิ๊กว่าพี่บิ๊กคิดว่ามันแตกต่าง พี่บิ๊กคิดว่าเป็นล้อใหญ่ พอเวลาเราส่งแรงเนี่ยนะล้อใหญ่มันใหญ่กว่าใช่ป่ะส่งแรงปุ๊บมันอาจจะแรงกว่าล้อเล็กก็ได้ความเร็วอย่างเงี้ยพี่ว่าจักรยานล้อใหญ่เนี่ย สุดยอดแล้ว แต่แค่คิดอย่างเดียวเนี่ยนะพี่ว่าเราก็หาคำตอบไม่ได้หรอกเราต้องไปทำการทดลองกัน
อืมแต่ก่อนที่เราจะไปทำการทดลองกับจักรยานของจริงเนี่ยนะพี่สายว่าเราเนี่ยต้องไปลองทำการทดลองกับสิ่งของใกล้ๆตัวก่อนเพื่อเปรียบเทียบกันดู
ไปกันเลยดีกว่าไป
ไป
ไปไป
ไป
เดี๋ยวพี่จะสมมุติว่าเหรียญใหญ่นี้คือล้อใหญ่ส่วนเหรียญเล็กนี้ก็คือล้อเล็ก
อืมพี่จะให้น้องๆนะครับลองกลิ้งสองเหรียญนี้ดูอ่าเราจะได้รู้ว่าเหรียญไหนเนี่ยวิ่งไวกว่ากันอ่ารับเลย
ตัวหนึ่งสองสาม
ไป
เฮ้ย
ไป
หนึ่งสองสาม
เฮ้ย
หนึ่งสองสาม เย้
โอ้ยแพ้อีกแล้วค่ะ
สรุปว่าเหรียญใหญ่หรือฝ่ายล้อใหญ่เนี่ยเป็นผู้ชนะในการแข่งขันนี้
อ่าเมื่อกี้เหรียญเล็กเหรียญใหญ่อาจเห็นกันไม่ชัดเจนนี่เลยที่มีอันนี้มาให้ ฮูลาฮูมาซึ่งมีขนาดใกล้เคียงกับล้อของจักรยานมาทดลองเห็นกันแบบชัดๆยิ่งกว่าเดิมอีกอ่ะ รับไป
ไปงั้นเราไปกันเลย
ไป
นี่ไปตรงนี้เลย มาพร้อมหรือยัง
พร้อมแล้วค่ะ
พร้อมแล้วครับ
มา
เตรียมตัวปล่อยนะ
เตรียมตัว หนึ่งสองสาม
ปล่อย
อ่ะเปลี่ยนกันให้เจอกับธนา
อ่าเปลี่ยนกัน
มา เตรียมตัว
สรุปผู้ชนะในรอบนี้ก็คือฮูลาฮูปอันใหญ่
เย้ น้องๆคิดว่าเหรียญกับฮูลาฮูปเนี่ยทำไมอันใหญ่ถึงลงไปไวกว่า
อืม
อาจจะเป็นเพราะว่าฮูลาฮูปเนี่ยมันหนักและมีแนวโน้มทำให้แบบว่าทรงตัวได้ดีแล้วก็ตกลงไปได้อย่างราบรื่นอะไรอย่างเงี้ย
อืม
ผมคิดว่าที่อันใหญ่ชนะเพราะเปรียบเทียบเหมือนหินครับหินก้อนใหญ่มันจะลงเขาได้อย่างง่ายได้แต่หินก้อนเล็กมันอาจจะสะดุดไปก็ได้ครับ
อ๋อ แล้วเทียบเป็นกับจักรยานนะมันจะเหมือนกันไหมถ้าฮูลาฮูปกับจักรยานเนี่ย
น่าจะไม่เหมือนกันนะคะเพราะว่า น้ำน้ำหนักอะไรอย่างเงี้ยอาจจะไม่เหมือนกัน
อืมแล้วไทเกอร์ว่าไง
อืมผมก็คิดว่าไม่เหมือนเหมือนกันครับเพราะว่า
ครับ
ล้อปกติเสื้อฮูลาฮูปเราใช้หนึ่งอันใช่ไหมครับแต่นี่เราใช้จักรยานมันมีสองล้อและน้ำหนักมันอาจจะมีน้ำหนักเพิ่มขึ้นเพราะว่าพวก
ครับ อ๋อ ต้องมีแฮนด์มีโครงมีเบาะอีกอืม
ครับ
อืมแต่จะเป็นจริงอย่างที่น้องๆพูดหรือเปล่าเดี๋ยวเราต้องไปพิสูจน์กันไปกันเลย
ไปกันเลย
ถึงเวลาทดสอบจริงกับคำถามที่ว่า
จักรยานล้อเล็ก
กับจักรยานล้อใหญ่
แบบไหนวิ่งเร็วกว่ากัน
แบบไหนวิ่งเร็วกว่ากัน
ผู้ทดสอบรอบแรกครับจะเป็นน้องไทเกอร์กับน้องธนา
จักรยานล้อเล็กกับล้อใหญ่เตรียมตัว Go
เอาละครับผู้ชนะในรอบนี้นั่นก็คือจักรยานล้อใหญ่น้องไทเกอร์นั่นเอง
เย้
เอาละครับผู้แพ้อย่างน้องธนาก็ไม่ต้องเสียใจไปนะเพราะยังไงรอบต่อไปพี่จะให้น้องๆนั้นสลับคันกันนะ เอาล่ะไปเลย
รอบที่สอง หนึ่ง สอง สามไปเลย
เอาเลยครับผลการทดลองนี้ได้เกิดการเปลี่ยนแปลงขึ้นครับผม ผู้ชนะนั่นก็คือจักรยานล้อเล็กของน้องไทเกอร์
เย้ เดี๋ยวรอบนี้เนี่ยเป็นตาของพี่บิ๊กกับพี่สายทดสอบกันดูบ้าง
อืมไป
จักรยานล้อใหญ่กับล้อเล็กรอบที่สามพร้อม สาม สอง หนึ่งไปเลย Go! พี่บิ๊กสู้สู้
พี่สายแล้วพี่สายพี่สาย
พี่บิ๊กสู้สู้ พี่บิ๊กสู้สู้
พี่สาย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 สู้สู้
พี่บิ๊กสู้สู้ พี่บิ๊ก พี่บิ๊ก
พี่สาย
พี่บิ๊กสู้พี่บิ๊กสู้สู้พี่บิ๊กสู้สู้
พี่สายสู้สู้พี่สายสู้สู้
เย้
สรุปแล้วเนี่ยรอบที่ธนากับไทเกอร์แข่งกันเนี่ยนะจักรยานที่ไทเกอร์เป็นคนปั่นเนี่ยชนะ
อืม
ส่วนรอบที่พี่แข่งกับพี่บิ๊กเนี่ยจักรยานที่พี่บิ๊กเป็นคนปั่นเนี่ยก็จะชนะด้วย
อืม
พี่ว่ามันคงเป็นเพราะว่าแรงของคนที่ขับจักรยานมากกว่า
อืม
เพราะอย่างธนากับไทเกอร์อย่างเงี้ยไทเกอร์เป็นผู้ชายก็น่าจะแรงเยอะกว่าพี่บิ๊กกับพี่พี่บิ๊กเป็นผู้ชายก็น่าจะแรงเยอะกว่าทำให้ชนะทุกรอบที่ปั่นจักรยานเลย
อืม
ใช่ค่ะก็คิดเหมือนพี่สายเหมือนกันเพราะว่าผู้ชายอาจจะมีน้ำหนักเยอะกว่าแล้วก็แบบมีแรงเยอะกว่าแล้วก็สามารถทรงตัวได้ดีกว่าผู้หญิง
อืม
แต่ถ้าเกิดผู้หญิงบางคนที่แข็งแรงก็อาจจะเอาชนะเอ่อเราผู้ชายก็ได้นะครับอาจ
อ่า
แล้วระหว่างปั่นจักรยานล้อเล็กกับล้อใหญ่เนี่ยเรารู้สึกยังไงบ้างอ่ะไทเกอร์ก่อน
ก็พอๆกันนะครับ
อืม
นอกจากเราจะใช้แรงมากเท่าไหนกับคันไหนครับ
อืม
แล้วคันเล็กถนัดกว่าคันใหญ่ไหมของธนา
คันเล็กคันเล็กขนาดกว่าค่ะเพราะว่าคันใหญ่มันรู้สึกว่ามันใหญ่อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
มันใหญ่ไปเลยไม่ถนัดเนาะ
แต่สำหรับพี่นะพี่คิดว่าคันใหญ่ทำให้เร็วได้มากกว่าเพราะว่าที่พี่ปั่นคันเล็กเนี่ยนะพี่รู้สึกว่าวงมันเล็กอะ
อืม
แล้วเวลาที่มันสัมผัสพื้นผิวถนนอะมันก็ไวไวไวแต่ว่ามันเหมือนไปได้แค่นิดเดียวแต่ล้อใหญ่อะกว่าจะวนครบรอบนึงอะมันไปได้ไกลเลยนะ พี่ก็เลยคิดว่าล้อใหญ่ทำให้ไปได้ไกลมากกว่า
บิ๊กก็ว่างั้นนะ
เร็วกว่า
ตอนที่บิ๊กขี่เนี่ย คันเล็กก่อนเลย รู้สึกเลยว่ามันไม่ถนัดบิ๊กอาจจะเป็นคนขายาวด้วยแหละ แล้วพี่ชายก็พูดถูก เล็กอะรอบมันเล็กเนาะ มันก็เลยไปนิดเดียวได้ไม่ไกลมาก ส่วนล้อใหญ่ก็เหมือนพี่ชายพูดอีกรอบมันกว้างกว่ามันใหญ่กว่ามันก็เลยทำให้ไกลกว่า งั้นก็เพราะฉะนั้นก็แปลว่านอกจากล้อเล็กล้อใหญ่แล้วนะครับแรงยังส่งผลต่อความเร็วของจักรยานอีกด้วย อืม
ถ้าใช้แรงในการปั่นเท่ากัน การหมุนหนึ่งรอบของล้อขนาดใหญ่ จะเคลื่อนที่ไปได้ไกลกว่าล้อที่มีขนาดเล็กกว่า ล้อใหญ่จึงปั่นไปได้เร็วกว่าล้อเล็ก ในจำนวนรอบที่ล้อหมุนเท่ากัน แต่ล้อใหญ่ก็มีข้อเสียคือ น้ำหนักที่มากกว่าทำให้ต้องใช้แรงปั่นมากขึ้น และถ้าล้อใหญ่มีความกว้างของขอบล้อมากกว่าล้อเล็ก ก็จะเป็นการเพิ่มแรงเสียดทาน ระหว่างล้อกับพื้นถนนทำให้ต้องใช้แรงปั่นมากขึ้นด้วยครับ
ถ้าเป็นจักรยานสองล้อแล้วนะครับ เด็กๆทั่วไปก็คงปั่นกันเป็นอยู่แล้ว แต่วันนี้ครับรายการ World Wide ของเรานั้นจะขอเสนอความตื่นเต้น สนุกและท้าทายมากยิ่งขึ้น
ด้วยการทดลองขี่จักรยานล้อเดียวค่ะ
ด้วยการทดลองขี่จักรยานล้อเดียวครับ
ไปมา โอ้โห เมื่อกี้พี่เล่นจักรยานล้อเดียวได้สุดยอดมากเลยครับ ช่วยรบกวนสอนพวกเราหน่อยได้ไหมครับ
ได้ครับผม
โอ้โห
ผมรู้สึกหวาดเสียวนะครับ แต่มันก็น่าเล่นเหมือนกันนะครับ
อ่า
ใช่ค่ะแบบเห็นพวกพี่เล่นแล้วแบบสุดยอดมากเลยค่ะ แบบกระโดดได้ขาเดียวได้เลยแบบอยากลองเล่นดูบ้างแล้วค่ะ
ได้ครับมีอุปกรณ์หรือยังครับขั้นแรกต้องมีจักรยานล้อเดียวก่อนนะครับ
มีจักรยานล้อเดียวแล้วต้องมีอะไรอีกไหมครับ
ก็ต้องมีหมวกมีสนับแล้วก็รองเท้านี่ถูกต้องแล้วครับ
โอ้ครับผม
จะดูตัวอย่างครับดูตัวอย่าง
ครับ
นี่ครับหมวก แล้วก็สนับแข้ง
อ๋อครับผม
ทำไมเราถึงต้องใส่สนับแข้งก็คือสนับแข้งเนี่ยโอกาสที่จะผิดพลาดเราจะผิดพลาดจากบันไดที่เราจะตกบันไดแล้วบันไดจะตีหน้าแข้งเรา
อืมครับผม
มากมากกว่าที่เราจะล้มลงไป อุปกรณ์เตรียมไว้ให้
แล้วสถานที่ฝึกล่ะครับต้องควรเป็นยังไงครับ
จริงๆสถานที่ฝึกเนี่ยนะครับเป็นพื้นที่เรียบๆแล้วก็มีถ้าเป็นเป็นยางได้อย่างนี้ดีมากถ้าเป็นพื้นสนามหญ้าก็ได้ครับ
ครับ อืม ครับ
แล้วก็มีที่เกาะสักนิดนึงฮะจะดีครับ
อืม อืม
ครับผม
งั้นพวกเราขี่กันได้เลยใช่ไหมครับเพราะเรามีสถานที่กับอุปกรณ์พร้อมแล้วครับ
ก็ใจเย็นๆครับเดี๋ยวต้องรอเป็นขั้นตอนครับเพราะว่า
อืม
จักรยานล้อเดียวนี่มันไม่ใช่แบบ เหมือนสองล้อครับแล้วก็ไปได้เลย ก็คือต้องต้องค่อยๆเรียนจากหนึ่งไปสอง สาม สี่ ห้าครับเรียนไปเรื่อยๆครับ
ครับ ครับ ไปงั้นเรามาเริ่มเรียนกันเลยดีกว่า มา
ขออุปกรณ์นิดนึงครับ
อ่า
เชิญเลยครับ
ครับผม
ขั้นแรก ถนัดเท้าไหนครับ
เขาถนัดเท้าซ้ายครับ
ให้เอาบันไดเท้าซ้ายนำหน้านะครับ
ครับ
ปึ๊บ ปึ๊บ มองที่บันไดนี้ครับ ชับ
อืม
ค่อยๆนั่งลงนะครับอย่านั่งลงทีเดียวนะครับ
อ่า ครับผมอ่านั่งนะฮะ
ครับ ค่อยๆปล่อยมือผมไม่ปล่อยครับผมไม่ปล่อย
โอเคฮะ
ดีขึ้นไหมครับ
ครับ ดีขึ้นฮะ
อ่าแล้วก็ผมจะไม่จับแล้ว ตบมือครับ ตบมือครับเดี๋ยวผมคว้ายังไงเดี๋ยวผมช่วยคว้า
ตบมือ
ตบมือครับทีนี้อ่าเห็นไหมฮะได้ประมาณหนึ่งวิแล้ว ขออีกทีนึง อ่าเนี่ยครับ แล้วก็ ก้าวไปหนึ่งก้าวครับก้าวไปหนึ่งก้าวให้ให้ให้เท้าถนัดไปอยู่ข้างหน้าตลอดนะครับ
เขาค่ะอยู่ข้างหน้าตลอด
ใจเย็นๆครับเดี๋ยวผมประคอง อีกครึ่งรอบครับครึ่งรอบ อีกครึ่งอ่า ก็คือวิธีการลงก็คือพุ่งตัวไปข้างหน้าไม่ต้องจับรถนะครับพุ่งตัวไปข้างหน้าถ้าเกิดเราลงรถข้างหลังรถก็จะอยู่ข้างหน้าเราแล้วเราก็จะสะดุดรถได้ก็คือ
อืม
วิธีการลงก็คือก้าวขาเดินออกไปเฉยๆนะครับ ลองลองดูนะครับ
ครับ
ชึบ ก้าวขานั่นแหละครับทิ้งรถลงไปเลยครับ
ตาหนูบ้างค่ะ
ครับมาเลยครับ อันนี้ถนัดเท้าไหนครับ
เท้าซ้ายค่ะ
เท้าซ้ายก็เอาบันไดทางซ้ายนำหน้า เองครับ เอารถนั่งนั่งที่รถเลยครับนั่งที่รถอ่า เหยียบที่เท้านี้ก่อนนะครับ เหยียบที่เท้านี้แล้วก็รีบมองบันไดนี้ ค่อยๆนั่งลงครับค่อยๆนั่งลง ค่อยๆนั่งลงอ่า เราเอามือออกจากกำแพงครับ อ่า ดีขึ้นไหมครับอ่าดีขึ้นจากกำแพง ค่อยๆเอามือออกจากกำแพงแล้วก็ตบมือครับหนึ่งที ขออีกทีนึงครับ ตบมือครับ อ่าอันนี้ก็ค่อยๆก้าวมาหนึ่งรอบครับให้เท้าซ้ายอยู่ข้างหน้าเหมือนเดิม อึ๊บอึ๊บให้ให้ให้เท้าซ้ายขนานอยู่กับพื้น ชิดไปไหมครับ เวลาลงจากรถก็คือพุ่งตัวไปข้างหน้าเลย พร้อมไหมครับ พร้อมอ่ะ หนึ่งสองสามนั่นแหละ ถนัดเท้าไหนครับ
ขวาครับ
ถนัดเท้าขวาอ้อยบันไดขวานำหน้า
พี่คะเคล็ดลับในการปั่นนะคะแบบให้ทรงตัวได้ดีมันมีอะไรบ้างคะ
จริงๆมันต้องขึ้นกันอยู่กับการฝึกฝนนะครับ
ครับ
วันนี้อาจจะเป็นแบบว่ามันยังตื่นเต้นอยู่เพราะว่าเป็นครั้งแรกๆกัน
ครับผมแล้วการเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาล่ะฮะต้องทำยังไงบ้างครับ
จริงๆในการเริ่มต้นนะครับก็คือต้องจับกำแพงแล้วก็ปล่อยกำแพงแล้วก็จนไม่มีไม่มีผู้ช่วย
ครับ
แล้วก็ทุกอย่างก็คือไปได้เอง จนถึงเวลานั้นล่ะเราจะต้องฝึกเลี้ยวพี่จะมีตัวอย่างให้ดูนะครับ นี่นะครับเวลาจะเลี้ยวต้องใช้เอว สังเกตดูสังเกตดูจากช่วงไหล่เอียงไปทางซ้ายก็คือเลี้ยวซ้ายเอียงไปทางขวาก็คือเลี้ยวขวา
ครับอืม ถ้าเราฝึกหลังจากกำแพงแล้วต่อไปเป็นวิธีการไหนครับผม
ก็ ไม่ใช้กำแพงครับก็คืออยู่บนลานกว้างๆมีแต่มีแต่
ไม่ใช่ครับ อืม
ครูผู้ช่วยกับ กับเราสองคนนะครับ
งั้นอาจารย์ครับช่วยสอนพวกเราแบบโดยไม่ใช้กำแพงได้เลยไหมครับ
ได้ครับได้ครับ
ไป ขอจักรยานหน่อย เอาละ
เหมือนเดิมนะครับก็จัดเท้าไว้ที่เดิม ฟึบ ลองลองกางกางแขนข้างนู้นไว้ก็ได้ครับอ่าเพื่อการทรงตัวนิดนึง พร้อมไหมครับ
ครับ
เดี๋ยวตบมือหนึ่งทีนะครับ
โอ้ เอียงเอียง
พร้อมไหมครับ
ครับผม
อ่าก้าวไปหนึ่งก้าวครับ ค่อยๆครับดีขึ้นแล้วครับดีขึ้นแล้วดีขึ้นแล้วผมรู้สึกว่าดีขึ้นแล้ว แรงจากมือผมรู้สึกน้อยลง อ่าฮะ ฮะ อ่าพักก่อนครับพักก่อนครับพักก่อนครับเท้าขนานกับพื้น ค่อยๆครับอ่า
ครับ
ดีขึ้นไหมครับ
ครับผม
ขอตบมือหนึ่งทีครับ
ใช่ครับ แป๊บนึง
อ่าดีขึ้นครับ พร้อมแล้วก็พุ่งตัวไปข้างหน้าเพื่อลงครับ
หนึ่งสอง
นั่นแหละครับ
วู้
วันนี้ได้สนุกสนานกับการขี่จักรยานทั้งแบบสองล้อและล้อเดียว ล้อเล็กและล้อใหญ่ เป็นการออกกำลังกายที่ดี แถมยังได้ทำการทดลองวิทยาศาสตร์สนุกๆ ที่ช่วยบริหารสมองอีกด้วย ได้พัฒนาทั้งร่างกายและสมองและแบบนี้ มาช่วยกันตอบคำถามสนุกๆกันดีกว่า คำถามก็คือ ล้อของจักรยานประเภทถนน เสือภูเขา และ บี เอ็ม เอ็กซ์ มีความเหมือนหรือแตกต่างกันยังไง ส่งจดหมายมาตอบตามที่อยู่นี้ หรือจะส่งมาทางอีเมลและ Facebook Fanpage ของรายการเราก็ได้ครับ คนที่ตอบได้สร้างสรรค์และชัดเจนที่สุด และได้รับคัดเลือกจากทางรายการ สาม คน รับไปเลยเสื้อยืดสุดเทพแบบนี้ ส่วนคำถามสุดป่วนครั้งหน้า
ทำไมหมาต้องใช้ลิ้นกินน้ำ
คำถามใกล้ตัวที่สุดป่วนกวนใจแบบนี้ ยิ่งน่าสงสัยใช่ไหมล่ะครับ ยิ่งสงสัยมากเท่าไหร่ก็ยิ่งดีนะครับ เพราะความสงสัยบวกกับวิทยาศาสตร์
เท่ากับความรู้ที่ไม่มีวันสิ้นสุด
เท่ากับความรู้ที่ไม่มีวันสิ้นสุด
แล้วพบกันใหม่เมื่อสงสัยคราวหน้า สวัสดีครับ